เปิดวินาทีจ๊ะนงผณีปล่อยโฮท่ามกลางเวทีก่อนที่พนมจับมือประโยคนี้นั่นเอง เปิดนาทีจ๊ะนงผณีนั้นปล่อยโฮท่ามกลางเวทีก่อนจะพันมือสั่นและเพลินประโยคนี้หลายคนก็ถึงพาดที่ว่าเอ๊ะมาวงการบันเทิงลูกทุ่งแต่ก็ตั๊กแตนชลดาแต่โพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกับจ๊ะนงผณีและเอ็นวิไลนั่นเองทำเอาชาวเน็ตต่างก็หัวอกเป็นทัวร์ถล่มฆ่าทั้งคู่เลยจนทั้งคู่จ๊ะนงผณีนั้นประกาศแตกหักเลยไม่ขอยกมือไหว้ก่อนที่ตั๊กแตนนั้นก็จะออกมาไลฟ์สดส่วนข้ามกลางก่อนสติได้และก็ขอโทษไปยังเอ็นวิไลแล้วโดยตั๊กแตนชลดานั้นก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าเมื่อคืนตั๊กแตนแทบจะนอนไม่หลับเลยค่ะและกดย้อนไปดูไฮไลท์ของตัวเองและอ่านคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาถึงและคนหนึ่งที่เข้ามาดูแลในไลฟ์แต่พร้อมถึงว่าแต่ก็รู้สึกว่าผิดหวังกับตัวเองมากๆมันก็มีก็มีจริงบ้างที่เขานั้นก็นี่แหละค่ะแตนก็ใช้อารมณ์มากเกินไปแต่วันนี้แตนก็เลยอยากจะขอโทษเอ็นวิไลแต่ก็ไปคิดว่าน้องกระแตนทั้งที่น้องไม่มีปัญหาก็ควรจะไถ่ถามตรงๆว่าน้องตรงๆแตนก็เสียใจทำให้คุณย่าน้องร้องไห้แตนก็เพิ่งจะรู้ว่าเอ็นเป็น เป็นแฟนคลับของแตนและร้องเพลงแตนบ่อยมากถึงเรื่องนั้นได้ลุ้นครามกันใหญ่โตและถ้าแตนจะเลือกที่จะลดอารมณ์ตัวเองและก็โทรไปคุยกันตั้งแต่แรกนั้นแตนก็ยอมรับว่าไปเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดไม่เกิดขึ้นนั้นไปไม่ได้นั่นเองแต่แตนก็จะและเกิดเรื่องที่แบบนี้ก็ขึ้นอีกในอนาวันหนึ่งที่แตนนั้นตกโทรไปหาคุณคุณและขอโทษเอ็นเป็นการส่วนตัวแล้วก็น้องก็น่ารักมากค่ะรับฟังและเขาก็เข้าใจแตนทุกอย่างแตนจึงอยากจะขอโทษเอ็นขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังและแตนจักตั้งใจและชนดานั้นก็ล่าสุดจะพรุ่งนี้ก็นั้นก็ได้ปล่อยโฮท่ามกลางเวทีและใครที่ทำยังไงต่อให้ได้อย่างนั้นแต่ก็เกิดดราม่าตั๊กแตนชลดาโดยงานนี้ก็ชาวเน็ตนั้นชาวเน็ตนั้นเผยคลิปจ๊ะนงผณีขณะแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองซึ่งก็เป็นช่วงหนึ่งนั้นได้กล่าวถึงบนเวทีพร้อมกับร้องไห้ด้วยว่าวันนี้วันทุกคนที่มานะกับจ๊ะนะว่าเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๊ะทราบขอบคุณทุกคนนะคะที่ร้องไห้ที่รักและฟังนะคะนี้ทุกคนจะให้กำไรจ๊ะมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะและจ๊ะก็คำพูดที่คำหนึ่งที่ใครทำยังไงขอให้ได้อย่างนั้นนั้นขอบคุณทุกคนที่เป็นที่ให้กำลังใจเอ็นด้วยนะคะยืนยันคำเดียวคำเดียวกันเท่านั้นเองค่ะใครที่ทำอย่างไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นพอ